สถาบันของเราดำเนินการสอนในเรื่องของเสื้อผ้านะคะ การออกแบบเสื้อผ้านะคะทำยังไงให้ดีทำยังไงให้สวยทำยังไงให้ขายได้นะคะ
ในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยนะคะนะจำไว้นิดนึงนะคะว่าจะต้องรู้กันตรงๆว่าธุรกิจคืออะไร ค้าเนี่ยนะคะมันก็คือเรื่องที่เราจะต้องไปเสิร์ฟกับตลาด ดังนั้นเนี่ยนะคะกลิ่นไอของมันเนี่ยนะคะมันจะไม่พ้นเรื่องของการผลิตอยู่ดีนะคุณจะได้กำไรเท่าไหร่นะจะต้องราคาเท่าไหร่ยังไง เราสามารถที่จะแตกเนี่ยนะคะแผนลูกจาก master plan ตัวนี้ก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะเขียนให้ดูด้วย
ได้มุมมองในเรื่องของการประกอบธุรกิจทางด้านเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่เราก็ สนใจอยู่พอสมควรนะคะ ก็ได้ไอเดียบางประเด็นที่ อาจารย์น้ำตาลได้แนะนำมานะคะ สามารถเอาไปประกอบเป็นความคิดหรือว่าแม้กระทั่งการที่จะ นำไปใช้ทางด้านธุรกิจได้
การ สร้างแบรนด์นะคะ การที่จะเริ่มมันจะดีสำหรับคนที่คิดจะเริ่มทำธุรกิจเลย
ก็ได้รู้ว่าการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าครับว่ามันต้องทำอะไรบ้างถึงจะประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยครับ
ครับประโยชน์หลักๆก็คือ การพัฒนาธุรกิจ จากที่เราผลิต ให้ลูกค้าตามออเดอร์อยู่แล้วฮะ ปรับเปลี่ยนไปเป็น งาน ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะฮะ ก็ซึ่ง มันจะมีอุปสรรคเยอะปัญหาเยอะในการที่จะ สร้างแบรนด์นะฮะซึ่ง ถ้ามาตรงนี้อบรมตรงนี้ก็คิดว่าได้ประโยชน์ในการ เอาความรู้มาแก้ปัญหา ในการที่จะสร้างแบรนด์ได้ครับผม
จริงๆความชัดเจนเนี่ย โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่เบื้องต้นในเรื่องของความคิดนะคะแต่ว่า ถ้าต้องการที่จะได้ข้อมูลที่จริงจังหรือว่าข้อมูลที่มากขึ้นเนี่ยคงต้องมีระยะเวลาในการที่จะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมซึ่งมองเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทางเราได้มากกว่านะคะ
ก็มีความชัดเจนในเรื่อง <coughs> การดำเนิน การเกี่ยวกับ การวางแผนธุรกิจ เสื้อผ้าทุกอย่างที่สำคัญคือการที่เราจะมองหากลุ่มผู้บริโภค
ได้ความรู้เกี่ยวกับ การตั้งราคาว่าเราสมควรจะตั้งราคายังไงบ้างให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเพื่อที่จะขายได้แล้วก็ การดูกลุ่มลูกค้าว่ากลุ่มลูกค้าคือใครเจาะกลุ่มลูกค้าให้ถูกต้องเพื่อเราจะได้ขายสินค้าได้ตรงตามต้องการนะครับ
ความชัดเจนที่เห็นหลักๆก็คือเรื่อง ในเรื่องเกี่ยวกับที่ปรึกษา ในการสร้างแบรนด์ ที่ปรึกษาในการ แก้ไขปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในการสร้างแบรนด์ครับ
ถ้าสนใจจะประกอบธุรกิจ ก็ลองเข้ามาฟังดูแล้วก็คิดว่าน่าจะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้
การเริ่มต้นการทำธุรกิจนี้มันต้องใช้ข้อมูลใช้องค์ความรู้อะไรมากมายถ้าเรามีที่ปรึกษาที่ดีเราก็จะ เริ่มธุรกิจ เริ่มต้นได้ดีอะ
ก็สำหรับ ผู้ที่อยากเริ่มต้นนะครับก็ จาก ประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับคือ ก็เคยมาอบรมที่นี่มาก่อนแล้วแล้วก็จาก ที่ไม่มีความรู้มาก่อนก็เริ่มมาเก็บความรู้จากที่นี่ไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็เริ่ม มี แนวคิด ที่จะพัฒนา โดยที่สถาบันเป็นคนให้ความรู้ครับซึ่ง เมื่อก่อนเราอาจจะไม่คิดถึง จุดที่จะสร้างแบรนด์
ครับลองเข้ามาดูครับมันมีอีกหลายเรื่องที่คิดว่ารู้ครับแต่จริงๆมันยังรู้ไม่หมดครับต้องเข้ามาดูแล้วจะได้รู้ว่า ควรจะต้องทำอะไรบ้างจะได้ประสบผลสำเร็จให้มากที่สุดให้ดีที่สุดครับ